สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคน บรรยากาศที่ทำงานพี่น้อง บรรยากาศที่ทำงานมื้อนี้สิเล่าเรื่องงาน งานนี่ เฮ็ดงานหลายบ่มีเวลาอัดคลิปพี่น้องก็เลยลงคลิปสั้น แต่ว่าบ่ได้อั่นบ่ได้เปิดคอมเมนต์ หลายคนเพิ่นก็เข้ามาว่าว่าเป็นหยังคือบ่เปิดคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ คือแบบก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เมื่อยแรงหลาย สิเว้าให้ฟังว่าการทำงานมันแนวใดเนาะ ยามมื้อเช้ามาเฮ็ดหม้องนี้ล่ะพี่น้องเข้าเก้าโมง เลิกบ่ายสาม บัดนี้สี่โมงแลงก็ไปเฮ็ดอยู่ร้านเวียดนาม ไปซอยไปซอยกุ๊กเฮ็ดนั่นจับโน่นจับนี่หั่นพงหั่นผัก แล้วก็ล้างถ้วยนำแหน่เนาะ ถามว่าเมื่อยบ่ เป็นตาตายแรง <laughs> มันหลบหน้าหลบหลังเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าหม้องร้านเวียดนามที่ว่าไปเฮ็ดเนี่ย ไปเจอคนไทย คนไทยเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในหั้นเนาะเพิ่นเป็นกุ๊ก เป็นกุ๊ก พากันเฮ็ดกับข้าวอยู่ในหั้น นิสัยดีซุคนพี่น้องนิสัยดีซุคนอืม เป็นกันเองถามว่ากินข้าวบ่นู่นนี่นั่นเออเป็นกันเองอยู่ ก็อยากไปเฮ็ดอยู่พี่น้องถึงแม้ว่าค่าแรงมันสิได้น้อยกว่าการล้างจาน แต่การล้างจานที่พี่กาญจน์ไปล้างนี่ก็คือ ก็บ่ได้ล้างมือดอกพี่น้องก็ล้างเครื่องเนาะค่ะเนาะ บ่ขมนำ ล้างเครื่อง วันศุกร์กับวันเสาร์ วันศุกร์นี่เฮ็ดงานอยู่นี่เลิกบ่ายสาม สี่โมงครึ่งยามมื้อแลง ไปอั่นร้านอาหาร ไปร้านอาหารอีกหม้องหนึ่งบ่แม่นหม้องเวียดนามนี่เดะ ไปร้านอาหารอีกหม้องหนึ่งของฝรั่ง ลูกค้าหลายหลายพี่น้อง แก้วก็มีแต่บักหนาๆจานก็มีแต่บักหนาๆยกขึ้นยกลงแก้วนั่น มันเมื่อยหม้องนี้ล่ะมันบ่ได้เมื่อยหม้องใด ถามว่าเฮ็ดงานน่ะเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้พี่น้องเฮ็ดได้ทุกอย่างนั่นแหละมันบ่ได้หนักหนาสาหัสก็สามารถทำทุกคนได้เนาะ คือเรามา เป้าหมายของเรา ก็คือหาเงิน อันที่บอกว่าสิไปได้เงินนำผัวฝรั่งเพิ่นสิให้เท่านั้นล้านเท่านี้ล้านน่ะบ่ได้ดอกพี่น้องเหี่ยดากบ่ออกบ่ได้ดอก ต้องเฮ็ดเอง พี่กาญจน์ก็ไปเฮ็ด ของของของร้านอาหารหม้องนี้สิเฮ็ด เขาสิจองโตฮอดสิ้นเดือนพี่น้องก็บ่รู้คือกันว่าเป็นหยังเขาคือจองโตเราหรือเป็นนำเราเฮ็ดงานทันเฮ็ดงานสะอาดหรือว่าแนวใดก็บ่รู้แต่ว่าเขาจองหม้องนี้เขาโทรจองกับอั่น บริษัทอั่นเขาเอิ้น เขาเอิ้นวัวกะเตื้อแต่ว่าบ้านเราสิเอิ้นว่าอิหยัง บ่รู้ บัดนี้เขาสิโทรจองเลยว่าคนชื่อนี้ชื่อนี้เด้อ เขาสิสามารถมาได้บ่วันศุกร์สี่โมงแลงเลิกห้าทุ่มครึ่ง เออ สี่โมงครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่ง วันเสาร์นั่นเข้า อ่า เที่ยงเลิกห้าทุ่มครึ่ง เขาเฮ็ดได้บ่ หยังซี้เนาะ เขาก็สิถามมาเนาะ ทางบริษัท อั่น หม้องเราเฮ็ดงานเขาก็โทรมา เธอสิเฮ็ดงานกับเขาได้บ่นี่เขาโทรมาเดะ เขาต้องการให้เธอไปเฮ็ดมื้อนั้นมื้อนี้มื้อนั้นมื้อนี้ เขาก็ให้เบิ่งตารางเนาะ ก็บอกว่าเฮ็ดได้ฉันเฮ็ดได้ ทีนี้ก็เพิ่นก็จอง จองยาวฮอดสิ้นเดือนเนาะ บัดนี้เลียมีเดะบัดนี้ เลียมีเวียดนามนี่ เพิ่นก็อยากได้เราไปช่วย แต่ว่าอาทิตย์นี้เฮ็ดสามมื้อ อาทิตย์หน้าเฮ็ดอีกสามมื้อ อาทิตย์ต่อไปนั่นอีกสี่มื้อ แต่ว่าอาทิตย์ต่อไปบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง สิย้ายบ้านอีกแล้ว หม้องเก่านั่นดากบ่ทันอุ่นอยู่ ย้ายอีกแล้วพี่น้อง เมื่อยเมื่อยคันว่าย้ายบ้านเนาะ การ การเฮ็ดล้างจาน คือ คือการเฮ็ดล้างจานเรารู้อยู่แล้วว่าชั่วโมงเท่าใด ชั่วโมงหนึ่งก็สิบ สิบเอ็ดยูกว่า แต่ อั่น หม้อง หม้องเวียดนามนี่มันลงให้เราว่าให้เราไปช่วยกุ๊ก แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิชั่วโมงจักบาท แต่ว่าเฮ็ดมื้อละหกชั่วโมงเนาะพี่น้อง ทีนี้งานหม้องนี้ งานที่เฮ็ดนี่ไปแบบโกตีนี่ มาเฮ็ดหยังว่าติ ตื่นเช้ามาก็มาล้างอ่างล้างหน้า เช็ด ใช้น้ำยาเช็ดนำอ่างล้างหน้า ขัดก่อน เช็ดเช็ดเช็ด เช็ดนำมือจับปิดประตู เช็ดไปนำมุมนำซอกนำหลืบว่าซั้นเถาะ คือแบบว่ามันมีเด็กเล็ก เด็กน้อยนี่ บ้านเด็กน้อยนี่ มันจะต้องสะอาดมากมาก เด็กน้อยมันสิไปจงไปจับมาใส่ปงใส่ปากจั่งซี้นะพี่น้อง ทีนี้เฮ็ดอยู่นี่ยังบ่ทันได้เป็นพนักงานประจำเดะ อันนี้เป็นช่วงแบบเขาเอิ้นอิหยัง oppisopimus หมายถึงเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย แล้วเธอก็จะได้เงิน เงินก็ได้เงินปกตินั่นล่ะพี่น้อง ได้เงินปกติของคือของเขานั่นล่ะ เออ เดือนหนึ่งปกติเขาเฮ็ดงานแปดชั่วโมง เดือนหนึ่งเขาสิได้ประมาณพันเก้า พันเก้าหักหยังแล้วเขาก็สิเหลือพันสี่ พันสี่ พันห้าประมาณนั้นเนาะ บางคนน่ะแล้วแต่เขาสิให้ภาษีหักหลายหักน้อยเนาะพี่น้อง แล้วก็ของพี่กาญจน์บ่ได้เฮ็ดแปดชั่วโมง มันก็ลด ลดลงมาอีกเดะ เฮ็ดแค่สี่ชั่ว เอ้ย เฮ็ดแค่หกชั่วโมง ก็สิเหลืออยู่พันสี่เกือบพันห้า หักอิหยังแล้วหักประกันคนเฒ่าคนเฒ่าหารประกัน ไอ้ ภาษงภาษีแล้วก็สิราวๆเหลือพันหนึ่งร้อย พันหนึ่งร้อย พันสองร้อยอยู่กะเกณฑ์นี้เนาะ ทีนี้ถามว่าเราจำเป็นบ่คะ จำเป็นบ่ที่สิต้องไปเฮ็ดงานเสริม คือแบบเฮ็ดซุมื้อนี่ มาเฮ็ดนี่ยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงไปเฮ็ดอีกหม้องใหม่ มันจำเป็นบ่ มันถามว่าจำเป็นบ่ มันบ่จำเป็นพี่น้อง มันบ่จำเป็นดอก แต่ว่า คือร่างกายของเราตอนนี้เราเฮ็ดได้อยู่พี่น้อง มันบ่ได้หนักหนาสาหัสมันได้บ่ได้ไปแบกไปหามใส่บ่าเนาะมันก็ พี่กาญจน์ก็เฮ็ดได้ ก็เฮ็ดได้พ่อใหญ่ก็ว่า ถ้าเธอบ่ไหวเธออย่าเฮ็ดเด้อ เบิ่งหลักฐานยุงตอด พ่อใหญ่บอกว่าถ้าเธอเฮ็ดบ่ได้เธอบ่ต้องเฮ็ดเด้อเธอเธอเฮ็ดแค่แค่หม้องนี้ก็พอ ก็เลยบอกว่าฉันเฮ็ดได้ฉันยังไหวอยู่ก็เลยว่าจั่งซั้นฉันก็บ่ได้เฒ่าอิหยังถึงขนาดนั้น บัดนี้นี่แต่เลาน่ะพ่อใหญ่เลาดีจั่งใดรู้บ่ เลาไปรับไปส่งพี่น้องเลาไปรับไปส่ง ไปรับไปส่ง อืมย้าน เรื่องของเรื่องน่ะบ่อยากให้เมียนั่นเอาบัตรเติมอันบัตรบัตรอัน บัตรเอ่อ
Mä, mä menen toiseen ovesta. Puhu, puhu. Mä menen toisesta ovesta, älä.
โอเค โอเค อ่าเลาบ่อยากให้เราน่ะเสียเงินค่าอั่น ตั๋วรถ ตั๋วรถเดือนหนึ่งสองพันกว่าเลาบ่อยากให้จ่าย อืม เลาก็เลยไปรับไปส่งเพราะว่าช่วงนี้เลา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 ปิดอ่าเขาเอิ้นหยังนะเลาพักร้อนเลาพักร้อนเดือนหนึ่งพี่น้อง พี่กาญจน์แต่ว่าพี่กาญจน์บ่ได้พักร้อนดอกก็ถามเลาอยู่ว่าคุณพักร้อนคุณอยากไปเที่ยวไหนไหม ฉันไม่ไปฉันจะพักผ่อนอยู่บ้าน แต่ก็มารับส่งเมียอยู่จั่งซี้ล่ะเหมือนกับทำงานล่ะพี่น้อง ก็ยีตนซาดอยู่อยู่นำกันมาเนาะ อยู่นำกันมาก็ อ่า บ่ได้บ่ได้บ่ได้มีเรื่องจั่งว่าดอกพี่น้องบางคนเพิ่นก็ถามมาเนาะเฒ่าปานนั้นล่ะอยู่นำกันน่ะมีอิหยังจั่งว่าบ่บ่มีพี่น้องมันบ่มีแต่โดนหลายปีแล้วเนาะ ก็อยู่นำกันรักแพงกันดูแลกันคือ คือพี่คือน้อง คือพี่คือน้องดูแลกันเนาะพี่น้อง ก็ ก็ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะมีนางเอกอันย่างผ่านข้างหลังมา <laughs> นางอยากออกมานางบ่กล้าออกย่างออกมาผ่านนางเลยออกไปออกข้างหลังมาเนาะ ก็ขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามาให้กำลังใจพี่มาดามเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคน ช่วงนี้ก็สิอาจจะนำไปตอบเม้นช้าแหน่เพราะว่าเฮ็ดงานหลายเนาะค่ะก็สิไปตอบให้ได้ทุกคนนั่นล่ะค่ะก็คันผู้ใดที่ผิดพลาดไปบ่ทันได้ไปตอบก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย